ชุมชนป่าเป้าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมและศรัทธาของชุมชนไทยใหญ่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีหลักฐานที่ทําให้เชื่อว่านี่คือวัดของชาวไทยใหญ่วัดแรกในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งโยกย้ายถิ่นฐานมาที่นี่ยังเป็นจุดแรกที่คนไทยใหญ่ซึ่งเพิ่งเข้ามาสู่ประเทศไทยมาตั้งต้นสืบหาญาติมิตรที่มาอยู่ก่อน รวมทั้งตั้งต้นความหวังและสร้างชีวิตใหม่ที่นี่เพนปูออแม่ค้าขายอาหารชาวไทยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในชุมชนป่าเป้าเล่าว่าคนในชุมชนเป็นไทยใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างแม่บ้านคนล้างจานหรือคนงานก่อสร้างบางส่วนประกอบอาชีพค้าขายในชุมชนแม้จะมีรายได้ดีกว่าแต่ก็อยากอยู่ในประเทศของตนเองมากกว่าก็อยากกลับค่ะ บ้านเมืองเขาก็จริงแต่อยู่ในความปกครองของของพม่าเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่มันการทํามาหากินดีเอาเอาถงันนี้ดีกว่าทางนู้นวัดแห่งนี้นอกจากจะเป็นศาสนสถานแล้วยังทำหน้าที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับเด็กไร้รัฐไร้สัญชาติอีกด้วยการเรียนการสอนเป็นไปตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการและหลักสูตรท้องถิ่น พื่อให้คนรุ่นใหม่ยังสามารถรักษาอัตลักษณ์วัฒนธรรมของตัวเองได้อย่างเข้มแข็งคือเราเน้นเกี่ยวกับภาษาไทายใหญ่ซึ่งเป็นภาษาภาษาถิ่นของเด็กนะคะ,อะนอกจากภาษาที่เด็กจะได้เรียนแล้วนี่ก็ยังเรียนศิลปะวัฒนธรร,รมคือเด็กที่นี่ทุกคนเนี่ยนะคะจะต,ต้องมีการสแสดงของอทางศิลปะได้เช่นเด็กผู้หญิงนี่ก็สามารถฟ้อนรำภาษาไทายใหญ่ได้แล้วก็เด็กผู้ชายก็อาจจะสามารถตีกรองใหญ่ได้ฟ้อนนกได้ เมื่อก่อนไอ้พวกวัฒน,ธ,นธรรมตัวเองนี่หนูก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจอย่างนี้ค่ะแต่พอมาได้มาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้ลองทําได้ลองเข้รา,กการ่วมกิจกรรมที่มันเกี่ยวกับวัฒน,ธ,นธรรมไทยใหญ่อย่างนี้ค่ะส่วน